กับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน
พ่อจังเถอะเฮ้ย
บ่สมองสบอน เจนาตาลีพี่น้องโทรให้แม่สอน หัวกิ่งหัวเกือก
คุยกับเสี่ยวเพิ่นพี่น้อง
เอ อ
โอ้ท่าเพิ่นคุยกับเสี่ยว
เออพี่น้องเออพากันคุยแอนลมกันบ่เห็นหน้าบ่เห็นตัวนี้โตก็เห็นแต่หน้ากันเนี่ย
เห็นแต่หน้าก็พออยู่
เห็นแต่หน้าก็พ่อเบิ่งหมอ
เห็นแต่หน้าก็พออยู่
เนาะนั่นแหละจ้ะว่าอยู่สิประเทศถ้าประเทศก็เห็นหน้ากันเขาจะว่า
แต่สมัยก่อนเนาะแต่สมัยให้อยู่กรุงเทพคือบ่มีนั่นนี่นะ
นั่นแหละ
<laughs> เฮาสิบ่ได้ขึ้นมา
โดย
เด้พี่น้อง
เพิ่น
ยายก็ซอกหมึกน้ำเขาอีก
เออ
ยายก็อยากเห็น
บ่ฮอดแล้วบ่จุเต้ผู้อยู่ในเฮือนเบิด แม่น
ถ้าเพิ่นนั่งกินข้าวได้ต้อยมาตกลงหั่นน่ะพิการพอ
สิ
บ่ได้เบิ่งง่ายดอก
เบิ่งกูวะ
อือ
เบิ่งหาคู่หาคิม
โตนะนางสิมาหา
เจอขูดเนาะขูดยังบ่
เออ
เอ้ย
อ่ะเบิ่งให้แม่น่ะเฮ้ยผู้ใดมันสิพ่อน้ำโม
โดย
ใช่ใช่
บ่เออหัวหน่อยหัวชิโนมาเพิ่น
ไปไป
มีผู้บ่าวหน่อยได้
อาขาแซ่ผู้บ่าว
ใช่
เพิ่นว่าคน
ผู้ทาแซ่ผู้บ่าว
โดย
ใช่เฮ้ย
โอ้ยแม่ซอนตึกแขวแม่ซอน
ไปร้อยกับแบบเวียผมขักไปเลย
หัวได้ครับหัวได้หัวได้
เออก็ไปร้อยใส่ผมเปียเฮ้ยแม่นักจอยเพิ่นได้ผมเปียขักหัว
ก็สลอย
เปิ้
จะมาเลย
นี่บ่บ่แม่เขานั่งจอยเขาเป็นผู้บ่าวเห็นก็ยันเป็นลมลมเลยกันผมเปียขักเลยนะใส่โบผมอีกซ้ำก็บุญ
พระ
เด้อผมเปียเพิ่นขักได้เฮ้ย
โอ้ย
ถ้าเป็นเพิ่นไปสู้ในหน้าบ้านนี่จะผมบ่าวเปียเขามาหาอยู่นี่
เอาเอาปัว
ก็ผมเปิดอะไรผมก็ผมเปียขักเลย
ตึงตึงตึง
เออ
อ่ะ
ฮะ เอองามบ่เฮ้ย
โอ้
เก็บก็ได้อองต่องอยู่บ่เฮ้ย
โอ้คนหัว
ใช่นะ
เออ เออ เออนั่นแหละจะว่า
เขาจะมาดูดวงเขาสิเมื่อแล้วเขาจะ
ไม่ใช่ว่าเขามาดูดวงนะเฮ้ย ผู้บ่าวบ่ผู้บ่าวผู้เฒ่าเฮ้ย
หามาซับเบิ่งแน่
บ่เฮ้ย เออผัวกับเมียบ่
คณะผู้บ่าวเต้งอยากเห็นได้บ่
ไปเบิ่ง เออกับผู้บ่าวที่อยากเซลอยากเบิ่ง โดยเห็นบ่เต้เห็นผู้บ่าวซิโน่บ่ได้แต่ก็ติดใจให้งาม เออ อ่า ไปเบิ่งรถเฮ้ย
เอ๊ะเราเห็นเด้อบ่
โดยโดย
เราเห็นเด้อ
โดย
นี่ มา
โทรนางโทร
โดย
หาเสี่ยว เสี่ยวสิมาหามื้อนี้
แน่ว่างแล้ว
แน่ว่างแล้ว
ป้าบอกไปแล้ว
เจนาตาลีว่างแล้ว
ให้ก่อน
คนมาดูดวง เขาสิมาหามื้อนี้แหละ
ไปดู ไปดู
เจสิมาหาเจ้า
ไปจะมาหา
ดู
กายเพิ่นดูแน่
อืม
แม่ในเบิดความสุขความมานแล้วบ่
เลือกตัดสินใจค่าตัดสินใจ3
<laughs>
บาท 10 บาทบาท
เออ
เออบ่ได้แม่สิว่าบักแบนนะ
เพิ่นบ่ได้ว่า
แม่น่ะเนี่ยคือว่าในจิตในใจคือว่ายังเยียกอยู่ผู้นอนเบียดอยู่แม่เบิดแล้วบ่
<laughs>
ใครอยากจ้า
ฮะ
บ่อยากก็ว่าเอาเฮ้ย
<laughs>
อายคน
นานๆสิแม่แห่งนอนบ่หลับคิดว่าเฮ็ดได้สิบ่สุข
อะตัว เรา
<laughs> เบิ่งให้แม่แหน่บ่
เออ เราก็เบิ่งให้ดอกบ่สิว่า
เพราะว่า
บักแบนเท่านั้นเท่านี้6
เพราะ
บาท 5 บาทเพิ่นก็เบิ่ง
ขาดเออเลิก เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ได้อะ
ตาลี
เงี้ยเงี้ย
เจนาตาลี
เจนาตาลี
เนี่ย
นางดูดวงแม่นได้
บ้านโอนคูณ แม่นแล้วมันเว้ามันเว้าถึงแล้ว
ว่าถูกประเด็นนะ
ก็เบิ่งมันมาก็เบิ่ง
อ่า
แม่นี่สิพอแต่ซ้ำนี่บ่ว่าสิลูกเรื่องมีผู้มีคิงอยู่บ่ซิ
เออได้เปลี่ยนได้เปลี่ยน อ๋อ
คือแม่เบิดสามีคะแนนบ่ก็อยากให้ลูกต่อให้
แล้วเป็นศึกษาว่าเป็นบาเลยอ๋อ
ไม่
ต่อก็ได้นะ
ไปเลย
ต่อใช้แนนบ่
เออต่อคะแนน
ต่อเงินต่อคำอยากต่ออยู่เนาะยาย
เออ
ใช่ยังไง
ต่อใช้แนน
เอาเงิน
ว่า
ได้
<laughs>
ต่อหูเรื่องเนาะ
ต่อเงินให้เราเราเอาอยู่แล้วว่ะ
เพิ่นมาไปอีกหรือบ่
ไป
มาอยู่ในเฮือนหลังน่ะ
จากวันนี้เขา
แต่ละ
สังกะสีห้องน้ำเพิ่นไปใช้แผ่นนั่นคือบ่มี
เข้ามา
เด้
เอามาใส่พี่บ่
อืม
เออแต่พอเถอะ
เด้สุดท้าย
แต่พอจะห้องน้ำเพิ่นลงมา
ว่าระเบียบกี่ห้อย
นึกว่ามั่งไปขายบ่
แล้วเพิ่นงัดไปขายกิน
ก็หาย
ฝุ่นชู
แล้วไปยังคือหาย
อีหลาไปยังคือหายอีหลายังเมื่อบ่
หลายจะเมื่อบ่โอ้เศร้าเศร้าเศร้า
เมื่อเจ้านี่ ผมย่างหายย่าง
เออเวลาจะหายยังเมื่อเลย
โอ้ไปเมื่อเมื่อเช้า
ไปไปเมื่อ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 ไป
ไปเช้าสิพาเมื่อถือเกิบไป
ไปไป
อยากกินนมบ่
ไป ไล่กันจ้าเลยเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ
เออสิเศร้าลูกเศร้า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 
อู้เผื่อไทยบ่มีเสียงปกติแบบ
เช้าสิพาเมื่อชกเกิบไปเมื่อ
เออไป
ลูก
ไปเมื่อไป
ไป เออไป
ลูกเท้าชิวมาไปลูก
ไปมาพี่มาอุ้มให้เท้าอีน้องบ่ให้เอื้อยอุ้มบ่ อีหลาอยากเมื่อบ่
เศร้าหลา
มันไล่
โอ
เศร้า
คนใส่มัน้ยากเนาะ
ยอีหลาอยากเมื่อไปไปไปซะ
โอ้ยไร
เฮ้ยนะมือเราสิกันมา
อีแม่จ้อยไปอาบน้ำเด้อ
ไปเมื่อเด้อพี่น้อง
จักหน่อยเสียมาหาผัดสิเมนได้
ไปอาบเด้อทาแป้งแต่งโตเด้อเจ้าหน้าเสี่ยวเจ้าได้ผู้บ่าวบ่ได้บ่จ้า
เมื่อละพี่น้อง สิเฮ็ดหน้าแหละอีอีบ่เสียว
มาเบิ่ง มาเบิ่ง นั่นมาลินน้ำผู้สาวบ่หน้าดำปื้อเลย
ไปเมื่อ
จ้าเมื่อก็เด้อแม่ร้อย
อีหลาอยากกินนมบ่
เมื่อดีเอา
หอมอยากกินนมแล้วหอมหายอยากเมื่อละพี่น้องเอ้ย
เอา กินน้ำนะ
มาเฮิงบ่จัก
จ้าอยากกินนมมาจ้าละสวยแหละ
ไปเฮากับเมื่อแล้ว
เมื่อเด้ออีหล่า
บ๊ายบายอุ๊ยบ๊ายบายอีกได้
บ๊ายบายแม่ร้อยใส่นาง
บ๊ายบายแม่จอยด้วยลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่จอยล่ะบายบ๊ายบายนาง
อีหลาบ๊ายบายแม่จอยด้วยบ๊าย
คนลาว
บ๊ายบ
บาย
ยากจ้ะ
าย
บ๊ายบาย
ไปเด้อ
เพิ่นอยากเมื่อแล้วพี่น้องลูกสาวมอมันนอก เฮาก็สิได้เมื่อแล้ว บัดเจนาตาลีมาสิมาเล่นน้ำใหม่ ไป
บ๊ายบายเราไปจากไหน
แม่จอย อีเราอยากเมื่อแล้ว อีเราอยากเมื่อบ่ แล้วสิกินบ่ขนมเบ่ซื้อหาบ่ เอานมบ่ ซื้อหาเลยพูนบ่ ซื้อขนมให้หอมก่อน
มันไหลลงมาผิดแล้วรถ
โหลดเพิ่นจะเหลือว่าเจ้าจ้อย
ไหลลงมาผิด
บางแน่พี่น้องหนทางบ้านเฮาแล้วนะ
หนทางบ้านเฮานี่นะพี่น้องเอ้ย
บ้านแนวทางใหม่แล้ว
บางแน่รถไหลลงมาเลยบ่เฮ้ย
จากได้พี่น้องที่จะได้ทางดำ
ฝนตกมือเดียว
เข้าไปพี่บ่ เข้าไปทางนี้บ่คือเข้าเมืองพุ่น
หมดแล้ว
กระปุกพันน่ะ
เธออะไร
ฮะ ป้าแต่ข้าวเห็ดเฮือน
เฮ็ดเลือดพี่น้อง
น่ะสิซื้อขนมบ่ ซื้อขนมให้ร้านสาวกันเด้อ เอาบ่นมมาบ่ ซื้อขนมน้องไอ้พูนบ่ เอาบ่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาตัวใดลูกเอาตัวใด ฮะ เอาหยัง นมเอาตัวใด อ้าว เอาตัวใดลูก เอาให้ร้านแน่ สีดำน่ะ เท่าไรพันกีบ นั่น ได้กินขนมเศร้าเลยพี่น้อง เพิ่นได้กินขนม เศร้าอยากหายแล้ว ให้แม่จอยกินน้ำบ่ นางจอยเอามาส่งลาน
ในน้ำ
อ่ะให้แม่จอยกินน้ำบะอ่ะให้แม่จอยอุ้มมา
มา มา
ให้จอยหรือให้แม่แม่ซอน
พี่น้องญาติพี่น้อง
ใหญ่ไปไม่ใหญ่ไว้นะ
อ่ะให้แม่ใหญ่
ไม่ใหญ่บ่เออเขาไม่ใหญ่นะมา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
บาย
บ๊ายบายแม่จอยด้วยลูก
บายแม่จอยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วไปที่ไหนแล้วไปที่ไหน
เอากระเจรถหากระเจรถไปด้วยพี่น้องเลย บ๊ายบายบ๊ายบายพบพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องเมื่อละจ้า
ไปเลยพี่น้อง
ผ้าอาบน้ำเด้อ
เจอกัน
บายบายบาย.